เลยอ่านเหมือนกันละลูก เห็นป่ะผิดป่ะ ถ้าเหมือนกันคือผิดนะ
ต้องสลับกันนะ
พี่จับให้น้องหน่อยโทรศัพท์เหมือนกัน
อ๋อ ได้ค่ะ ไหน แม่ดูสิ เฮ้ยเก่งอ่ะ เก่งอ่ะ อ่ะต่อต่อต่อ เก่งนะเนี่ย ดึงอาชีพเลย
เดี๋ยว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 
สลับขึ้นสลับลง อันนี้ต้องขึ้น อันนี้ต้องขึ้น เออ แล้วก็อันนี้ก็ลง อ้าวหลุดไปแล้ว อันเนี้ยหลุดไปแล้ว จับไว้อย่า อันนี้
เหมือนไปหมดแล้ว
ใจเย็นนะคะ